สบายดีสบัยดีมื่อนี้จะพาไปเบ่งบางตอนของงานหัตถรรรมสีไม้ลายมือแล้วเนาะซึ่งเป็นงานหัตถรรรมประจําปีที่จัดขึ้นนครหลวงเวียงจันทร์จะเป็นจังใดเขาไปซมไปเบ่งบรรยากาศการห้อง Mm-hmm. Uh -huh.